เมื่อเช้าเมื่อที่ผ่านมาบีบิ๊กแมตช์ ทีมหัวแถวเขาแข่งกัน
ที่ 3 เจอที่ 1ฟอเรสต์กับลิเวอร์พูลนะครับก็
เกือบตาย
คนละครึ่งนะครับครึ่งแรกฟอเรสต์ดีกว่าแต่ครึ่งหลังลิเวอร์พูลก็ถล่มแหลกนะครับแบ่งแต้มกันไปก็ถือว่าสมควรแล้วนะครับเสมอ1-1นะครับท่านผู้ชมครับ เกมฟอเรสต์กับลิเวอร์พูลเล่นที่ซิตี้กราวด์นะครับคะแนนห่างกัน6แต้มถ้าฟอเรสต์ชนะจะแซงขึ้นที่2ตามหงส์3คะแนนนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยฟอเรสต์ตั้งรับเหนียวแน่นและสวนกลับน่ากลัวนะครับครั้งแรกที่ได้ยิงเข้าไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับนาทีที่8เนี่ย อันโทนี อิลังกานะครับแทงให้คริสวูดหลุดไปยิงเสียบเสาไกลนะครับฟอเรสต์ขึ้นนำก่อน 1-0 ครึ่งแรกลิเวอร์พูลครองบอลเยอะแต่ยิงไม่เข้ากรอบแม้แต่ลูกเดียวนะครับโมซาลาห์ก็เงียบกริบเลยฟอเรสต์นำ 1-0 ครับครึ่งหลังนาที 65 หงส์เปลี่ยนตัวนะครับส่งดิโอโกโชต้ากับคอสตาซิมิคาสลงแทนโคนาเต้แล้วก็แอนดี้โรเบอร์สันปรากฏลงมาแค่ 22 วินาทีนะครับ2ตัวสำรองประสานงานกันนำไปสู่ประตูตีเสมอซิมิคาสเตะมุมให้โชต้ามงเข้าไปนะครับกลับมาเท่ากัน1-1 ช่วงท้ายเกมหงแดงมาเป็นชุดเลยนะครับแต่แมตต์เซลประตูเจ้าป่าเซฟได้หมดเลย
บุกหนัก
จบ 90 นาทีเสมอ1-1ลิเวอร์พูลจ่าฝูงยังทิ้งที่2ฟอเรสต์6คะแนนนะครับหงแข่งน้อยกว่า1นัดนะ
แต่บังเอิญทีมที่ตามเมื่อคืนก็เสมอเหมือนกัน
ใช่ลิเวอร์พูลไม่เสียหายนะครับเมื่อคืนนี้เชลซีกับแมนซิตี้เสมอทั้งคู่นะครับเชลซีเล่นในบ้านเสมอบอร์นมัธ2-2แมนซิตี้บุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ด 2-2 เช่นเดียวกันซิตี้เนี่ยนำก่อน 2-0 นะครับฟิลโฟเดนยิง2ลูกนะแต่โยนวิซ่ากับคริสเตียนนอร์การ์ดช่วยกันซัดให้เบรนท์ฟอร์ดไล่ตีเสมอ 2-2 ลูกตีเสมอเนี่ยนอร์การ์ดโหม่งเข้าไปนาที 92 นะครับท่านผู้ชมครับหลังซิตี้นี่คือเฉื่อยกันเองนะเกือบแพ้ด้วยนะครับช่วงทดเวลานี่โอ้โห ซิตี้เกือบพังนะครับ นะ
นี่แหละพรีเมียร์ลีก
ได้ 1 แต้ม
เบรนท์ฟอร์ดก็ดี
ใช่ นะสวนกลับน่ากลัวครับอีกคู่หนึ่งเวสต์แฮม
บอร์นมัธก็ดี ที่เสมอเชลซี
ใช่ อีกคู่หนึ่งเวสต์แฮมชนะฟูลแลมไป 3-2 นะครับแกรมพอตเตอร์คุมเวสต์แฮมได้3แต้มแรกนะ
หรืออาร์เซนอล
อาร์เซนอลแข่งคืนนี้นะครับเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้ปืนถ้าชนะจะไล่หงเหลือ4แต้มนะครับส่วนอีก3คู่คืนนี้นิวคาสเซิลเจอวูฟเอเวอร์ตันเจอวิลล่าเลสเตอร์เจอคริสตัลพาเลสคะแนนล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลจ่าฝูง20นัด47คะแนนฟอเรสต์21นัด41คะแนนนะครับอาร์เซนอล20นัด40คะแนนและเชลซี21นัด37คะแนนนะคือทีมที่ไล่ตามลิเวอร์พูลมาเนี่ยก็ มีปัญหานะครับตัวเจ็บบ้างเสียแต้มง่ายๆบ้างอะไรเงี้ยลิเวอร์พูลไม่ซีเรียสนะ
อาจจะตอนนี้อาร์เซนอล
ก็ <laughs> แล้วแต่คิวนะเมื่อคืนนี้โอกาสซิตี้กับเชลซีทำไม่ได้ครับคืนนี้มาดูอาร์เซนอลก็ตัวเจ็บเยอะซะอีกนะช่วงนี้ใช่ไหม
แต่เริ่มสะดุดนะลิเวอร์พูลเห็นได้ชัดเลยนะ
ไม่แต่เมื่อคืนเป็นเกมยากไง นะถ้าเล่นไม่ดีแพ้นะเมื่อคืน
ครึ่งแรกนี่ไม่ได้ยิงเข้ากรอบเลย
ใช่เพราะฟอเรสต์โคตาร่าเหนียวเลย สกัดโอ้โหสกัดดีมากเลยแต่ลิเวอร์พูลก็ค่อยๆเล่นแล้วพลิกเกมได้ไงใช่ไหมช่วงท้ายๆเกือบชนะเหมือนกันนะ <laughs> ผมว่าโอเคอ่ะ
แต่นี่มันบิ๊กแมตช์ไงทีมหัวแถวเขาแข่งกันอ่ะ
<laughs> ดูต่อไปนะครับ